โอยะพร้อมไหมครับ
พร้อมฮะ
พร้อมค่ะ
เกือบไม่พร้อม
ไป
ลุย
มีวอลว่ะ ได้ไหม ที่ปะ
วอลละวอลละวอลละ
เนี่ยวอลแก๊งเนี่ย เออพี่ชายเขามันคืออะไรวอลข้างบนอะวอลธงเหรอหรือว่าอะไร
ชิงธงครับผมใช่ใช่
โอเค
รูปธงแดงเลยครับ
ไปไป
ไปปะ
รถไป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 ชวนเพื่อนไปด้วยสิพี่ชาย
มาโคพวกเนี้ย
ใช่เหรอ
เออเรียกไม่ค่อยตอบ
มาโคกดหนังสือ
ไปครับไปครับ
ปะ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 
นึกว่ามาโคกันหมด
ดีนะมีคนตอบ
คุณเอสครับ
เดี๋ยวนั่งรถโรงเรียนคันใหญ่เลย เออคุณเอ่อโมโตครับเดี๋ยวคุณเก็บรถเลยก็ได้นะเดี๋ยวนั่นจะนั่งรถโรงเรียนคันใหญ่ไปครับ
โอเคครับโอเค
ไปคันไหนดีอะ
คันใหญ่เลยพี่ชาย
รถโรงเรียนอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยออกค่าน้ำมัน
เนี่ยรถติดมัน
รัดเข็มขัดด้วยนะครับระวังร่วงนะพี่ชาย
รถไม่มันไป
เอาแล้ว
เอา
อย่างนั้นก็ต้อง
ใครใครไปซื้อ
เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเนี่ย หรือว่า
งั้น
อุ้มกันไปไหมอุ้มซ้อน
โอเคโอเคเดี๋ยวแยกๆกันไปเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานก็ได้
ชิงธงต้องทำยังไงอะครับ
คุณก็ต้องเอาธงไม้ได้นะครับให้โรงเรียนเราได้ธงโรงเรียนเราชนะนะครับ
อ๋อครับครับ เรื่องจุ๊บต้อง ต้องให้ผมนะ
ใช่ แต่ผมเน้นต่อยซะมากกว่าครับผมเน้นเอามันนะครับไอ้เจอเด็กโรงเรียนอะไรวะชุดแดงอะ
ตบบ้างดิ สีแดงโรงเรียนอะไรครับ
ผมไม่ได้สีแดงครับ
ใช่เหรอ จริงหรือเปล่านะ
โมโตกับเยสเซอร์เดี๋ยว
อยากรู้จริงเลย
ไปสมัครก่อนครับโมโต
ตรงไหน
นี่ครับสีเขียวเนี่ย โอยะโนวันครับ
โอยาโนสองโอยาโน
นัด นัดไอ้นัดไอ้นัด
ใครเรียกผมเยสเซอร์
มานี่มานี่มานี่ รอแม่งเลยแข็งแดง
เออมันได้ใส่กันอยู่แล้ว แต่โรงเรียนเราเยอะอยู่นะทำเป็นเล่นไป
เออ สีดำ สวัสดีครับ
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 อันนี้โรงเรียนอะไรครับพี่
โอยาครับ
โอ้ยโรงเรียนเดียวกันนะแต่พี่ไม่ใส่ชุดโรงเรียนมาแล้วครับ
ไปจกปูนมาครับ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค
พอดีพอเห็นก็เลยรีบวิ่งมาเลย
โอเคครับใส่ผ้าปิดปากเขาก็น่าจะรู้กันเลยเนาะว่าโอยะ
ใช่ใช่ครับ
เออว่าแต่โรงเรียนแดงนี่เขาเขาโรงเรียนอะไรเหรอครับ
ซังโนะครับ
ซังโนะ
เยอะมาก
ยังมีเยอะกว่าเราอีกเหรอครับ
มีครับมีครับ
สวัสดีครับ
แต่ก็บวกแต่ก็บวกไหวอยู่
บวกไว้อยู่นะเอาจริง
อันนี้
เราเบรกเราเบรก
พี่ชายก็โอยะเหรอเออสวัสดีครับคุณผู้หญิงผู้หญิงโรงเรียนอะไรนะครับ
โฮเซน
โฮเซนค่ะ
โฮเซนเขาใส่ชุดสีเทาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วโฮเซนเขามาชิงธงไหมครับเนี่ย
มาอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ตีกับโอยะไหมครับอ้าวไม่ใช่
คุณหมอเราต้องได้ธงนะคะ
เปื้อนเลือดอะครับ
หมอน้ำเราต้องเราต้องชนะ
เรามีแค่สองคนเลย
โซดาโอยะมีแบทแมนด้วย
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเหรอครับ
นายแบทแมนครับ
นี่
เธอเธอสวัสดีเธอเธอ
สวัสดีค่ะ
ไอ้นัทไอ้นัท
ว่าไง
กล้วยคนนั้นไม่ต้องโดนสักทีนะ
เธอชื่ออะไร
เออมันต้องโดนลุม
ชื่อโอค่ะ
โอค่ะ
เฮ้ยเราเยอะกว่ามึงดูดิ
เอ้ยชื่อโอยัง
ใช่
ชื่อโอ
เอาไปเลยมึงนับดิมึงนับดิ
ชื่อโอ
เดี๋ยวนะไปเลย
เราชื่อเหมียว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 
เขาแปดเขาไม่แปด
แบท
เราเยอะกว่า
เช่นกันค่ะ
หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
เฮ้ย
นี่นี่ไงนี่ไง
ไอ้หนวดมันเล่นเด็กโรงเรียนเราอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้
สิบกว่าคนเราอะเราสิบเขาแปด
มันโพส ทวิต
สิบ
ไอ้หนวดมันเล่นเด็กโรงเรียนเรา ไอ้หนวดซูซูรันน่ะ
ซูซูรันใช่
มันตีใครหน้าสะพานมันอะ
ไม่รู้อ่ะมารับเด็กหลงด้วยครับ
ของ
นัดเย็ดขออาสวินราชการนะ
เออ พี่อย่างที่บอกเมื่อกี้ไอ้นี่ฝั่งเรามีแบทแมนใช่ไหม
ขอไฟเย็นด้วยขอไฟเย็น
ไอ้ ฝั่งฝั่งซันโนมีโจ๊กเกอร์
ใช่เหรอ
ขอไฟเย็นหน่อย
ไหนโจ๊กเกอร์ผมจะตบให้ยับเลย
ต่อย
โจ๊กเกอร์มันเล่นไม่ไม่ค่อยเกินสองทุ่มอ่ะต่อยโหดอยู่
ต่อยโหดต่อยโหด
ต่อยโหดนะ
ต่อยโหดต่อยโหด
หมูกระโจกหรือเปล่า
ไม่
เออ
โจ๊กโจ๊กโจ๊กตอนผมมาแรกๆโจ๊กเขาต่อยผมที่ที่เลือกโรงเรียนอะ
ใช่โจ๊กต่อยโหดนะผมว่าสำหรับผม
โอยะพร้อมไหมครับ
พร้อมฮะ
พร้อมค่ะ
เกือบไม่พร้อม
ไป
ลุย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
เกิน
ซุ่มพวกกันเองยับเลย
I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
ลงกันเดียวกันลงกันเดียวกัน
โอเคโอเคโอเคพี่
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
โอ้โห เดี๋ยวโมโตอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ย จะแต่งตัวคล้ายกันที่มองไม่ออก
รอรอแป๊บหนึ่งครับ
โอเค
มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
กลับโรงเรียนกันเถอะ
ไงผมเหมือนจ่าเฉยไหม
เหมือนครับเหมือนเหมือนแต่คุณอยู่ไม่เฉยดิ
เกินไปหนุ่ม
ไปเดี๋ยวโมโตเอารถไปเคลมแล้วก็เดี๋ยว คุณมีจักรยานกันไหมเนี่ย
ไม่มี
ซื้อสิห้าร้อยบาทเอง
ขอตั้งนะ
ได้ได้เดี๋ยวผมซื้อให้
ผมมีตั๋วแลกรถอะ
เอ้าคุณไม่เอาไปแลกล่ะ
แลกที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เขาเก็บรถตรงนู้นโมโตไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
โอ้ยครับก็จบไปแล้วนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ